รีวิวเครื่องเล่น CD เอ็ม พี สาม นะครับ SD card USB นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ เอฟ เอ็ม CD SD card USB เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Line in นะครับ ตัวนี้ได้หมดนาฬิกา ตัวนี้ตั้งปลุกได้นะฮะ เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ ด้านหลังจะมีช่องใส่ถ่าน backup เลข serial ยังอยู่เลยนะครับ เป็นถ่าน สาม เอ สาม ก้อนนะครับ แล้วก็มีช่องใส่สายสัญญาณของ เอ เอ็ม นะครับ เอ็ม อี เอฟ เอ็ม Mono Stereo นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอ เครื่องสวยครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็น Line in แล้วก็หูฟังนะครับ เสียบออกปกตินะครับ เครื่องสวย ด้านหน้าจะหุ้มด้วยผ้านะครับ ลำโพงด้านหน้าหุ้มด้วยผ้า ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้เล่น CD รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ เริ่มต้นนะครับ เปิดเครื่องนะฮะ มันจะถามก่อนเลยนะฮะ สำหรับคนที่มีปัญหาด้านภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ผมแนะนำโหลด Google Translate มา แล้วก็ใช้เป็นกล้องถ่ายรูปใน Google Translate นะถ่ายได้เลย แรกมันจะถามว่าตั้งเวลาไหมนะฮะ ถ้าข้างบนนี้คือตั้งเวลาใช่นะ ข้างล่างคือ cancel นะ ไม่ต้องตั้งนะครับ ทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สถานะหน้าจอทุกอย่างติดสวยงามนะครับ เริ่มต้นใน CD นะครับ กดที่ฟังก์ชัน CD เลยเวลาฟัง CD นะครับ อันนี้จะมีเป็นรูไมค์ซ้ายขวานะครับ เครื่องนี้สามารถ record จาก CD จากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ เพื่อลง SD card USB ได้ประมาณหนึ่งนะครับ อ่านเร็วนะครับ แผ่นรองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ รองรับ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ แล้วก็ Audio Disc นะครับ กด play ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะนะครับ ขออนุญาต next track นะครับ ไป track สามนะครับ ทุกอย่างจะเป็นโฟลเดอร์หน้าจอคล้ายๆพวกฟังก์ชันของคอมพิวเตอร์นะครับ next track นะครับ เสียงแบบเมกะเบส เบสออกเต็มๆนะฮะ ตัวนี้ใครที่ชอบเสียงเบสหนักๆ ทุ้มๆ นุ่มๆ ฟังในบ้านเนี่ยฮะ smooth มากนะครับ แยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ หูหิ้วสภาพดีนะ เครื่องสวยมากนะครับ ตัวนี้นะฮะมีรอยบ้างตามกาลเวลานิดเดียวเองนะฮะ
ล้มตัวลงนอนแนบหมอนใบเก่า กลิ่นไอ
โอ้เสียงนิ่มมากนะครับ
ของกายแฟนสาวแก้มขาวเคยนอนตรงนี
เบสออกเป็นลูกเลยนะฮะ ส่วนพวกฟังก์ชันอัด
้
ลง เอส ดี card อะไรเนี่ยลองไปศึกษาเอาเองนะครับ
กอดหอ มทุกวันเรารักกันดี
อ่า cd โอเคนะครับ รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ อันนี้ทดสอบคร่าวๆให้ดู ต่อไประบบ Line in นะครับ Line in ต่อรูนี้นะครับ ส่วนสีเขียวเป็นหูฟังนะครับ Line in กดปุ่มนี้นะครับ เนี่ยฮะ นะครับ อันนี้คือต่อจากเครื่องนี้นะครับ อันนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอก ลูกค้าสามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอก เอ่อ พวกบลูทูธไร้สายอะไรลงมาตรงนี้เพื่อเปิดได้นะ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ หรือว่าโทรศัพท์นะครับ เป็นสายผ่านสายออกนะครับ หรือไม่ก็บลูทูธพวกรุ่นใหม่ๆที่เป็นสาย aux in นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ Line in นะครับ ต่อไปวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม กดตรงนี้เลยนะครับ จูนขึ้นขึ้นลงนะครับ จะมีลูกศรขึ้นลง ทุกอย่างทำตามหน้าปัดหมดนะครับ
คนตอนนี้ก็คงเริ่มตรวจ ตรวจสอบแล้ว รถป้ายแดงของเรา ป้ายแดงของเราเป็นยังไง
ครับตรวจสอบไปดีกว่าเนาะ
ตัวนี้
อืม
ดีกว่า
คลื่นสั้นนะครับ
ใช่
ไปโดนจับแล้วมันคุยยากนะ
เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะบ้านเรานะครับเอฟเอ็มเอ
ใช่ๆคือมันปฏิเสธความ
เอ็ม รับได้หมดนะครับเป็นคลื่นบ้านเราแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปด
ความผิดไม่ได้ก็มันผิดแต่เราไม่รู้ว่าเราผิดไง
นะครับ
ใช่
เออเพราะฉะนั้น
อันนี้แจ้งแล้วนะครับ
ใช่
เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำยังไง เพราะฉะนั้นใครที่ ที่เป็นเจ้าของรถป้ายแดงก็ลอง ลองเช็คดูมันน่าจะมีวิธีเช็คอะเพราะว่าป้ายแดงมันก็ต้องมาจากขนส่งเหมือนกันนะอาจารย์นะคะ
อันนี้ตั้ง sleep นะครับก็คือตั้งปิดเครื่องนะครับ อยู่ข้าง power นะฮะ
มันน่าจะเช็ค
ใช่ครับ
ส่วนพวกฟังก์ชันต่างๆนี่ลองไปศึกษานะพวก Record นะครับ
ได้ นะคะอ่ะคุยให้ฟัง อันนี้เป็นเรื่องราว จากข่าวเนาะนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คง
นะ เรื่องรางมาซักอกปู่เลย
ต่อไป เดี๋ยวผม
<laughs>
test เอส ดี นะครับ เอส ดี card นะฮะ รองรับ micro เอส ดี ทุกอย่างครับ ใช้ซ็อกเก็ตใหญ่นะครับ เป็น เอส ดี เอช ซี นะฮะ แล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตเป็น เอ เอส ดี card ก็ได้นะครับ เวลามันอ่านจะกระพริบนะ อ่านเร็วมากนะครับ เวลาจะเล่นเพลงกด play ได้เลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ กด next ได้ปกตินะ พวกฟังก์ชันพวกนี้ลองไปศึกษาดูนะครับ พวกฟังก์ชันอัดลง เอส ดี card นะฮะ ด้านหน้านี้หุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ อ่า ต่อไปจะทดสอบ ยู เอส บี นะครับ กดรอบหนึ่งมาที่ ยู เอส บี ถ้ากดอีกรอบหนึ่งจะไป เอส ดี นะ สลับกันได้นะครับ สลับเล่นซ้ายขวาได้เลยนะครับ ยู เอส บี นะครับ พวกนี้อ่านเร็วนะครับ กด play ได้เลยนะครับ มีโฟลเดอร์ให้เลือกเหมือนในคอมนะครับ จะเลือกเป็นโฟลเดอร์ พวกโฟลเดอร์ที่จะแยกไว้เป็น Music วัน Music ทู อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราแยกโฟลเดอร์ในคอมนะครับ ในแท็กนะครับ อันนี้ ยู เอส บี นะครับ มันบอกว่า ยู เอส บี นะครับ โอเคนะฮะ รีวิวคร่าวๆนะครับ แล้วปิดเครื่องก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ มีจุดฐาน backup ด้านหลังนะ ตั้งตั้งนาฬิกาได้นะครับ ตั้งปลุกได้นะครับ ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันนะครับ เต็มระบบเสียงดีฮะสำหรับเน้นเสียงทุ้มๆ แน่นๆ เปิดในบ้านนะ cd เอ็ม พี สาม นะครับ เครื่องสภาพสวยมากนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ